แล้วตัวมิวเองเนี่ยก็เป็นคนที่ เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็เชื่อเพื่อความสบายใจแล้วกันครับเหมือน พอมีคนพูดแล้วอะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันติดอยู่ในใจเราอะ
อืมสิบเนี่ยให้เท่าไหร่ ที่เชื่อ
ก็นิดนึงแล้วกันประมาณ9
โอ้โห10ไปเลย
10เลย
10ไปเลยก็แสดงเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้เหมือนกัน
ก็เชื่ออยู่ครับพี่
เออแล้วไงเรานับถืออะไรไปไหว้อะไรยังไง
ของผมอ่ะ จะชอบไปไหว้ ท่านแชกงหมิวที่ฮ่องกง
อืม
วัดกังหันครับ
ก็กังหันอืมอืม
คือรู้สึกว่าเหมือนเราซิงก์กับทางเขาไงไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าทางที่บ้านก็จะเป็นเทพฮินดูนะพระพิฆเนศอะไรพวกนี้ครับ
อืมอืมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะต้องไปหาอาจารย์สักเรียกสักยันต์อะไรมีไหม
ก็เคยไปเหมือนกันเคยมีพี่แนะนำว่าให้ลองไปสักน้ำมันที่อยุธยาอะไรเงี้ยก็เคยไปสักมาเหมือนกัน
โอ้โหนี่ก็ถือว่ามันเกิน10แล้วนะ
อ่ะเกิน10แล้วเหรอครับ
เกินนะพี่ว่ามันเกินนะไอ้การที่แบบไปส่งไปสักไปอะไรเงี้ยมันแบบ โอ้โหแบบคือเป็นคนเชื่อเรื่องตรงนี้คือคุณแม่ก็เชื่อ
ใช่ก็ทำแล้วสบายใจก็ทำ
แล้ว มันเคยเห็นผลไหม
ไม่แน่ใจเลยครับพี่หนุ่มแต่ว่าที่รู้สึกว่าเห็นผลจริงๆอ่ะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เอออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะต้องบอกก่อนนะเออเดี๋ยวขึ้นไว้ให้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ขึ้นขึ้นซื้อ ตอนแรกผมอะไม่ได้ชื่อมิวผมชื่อนิว
เออ
ไปดูมาเขาบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสผมเกิดวันพฤหัสเนี่ย ห้ามมีนอนหนูอยู่ในชื่อมันกาลากินีก็เลยแบบเอ้ยเปลี่ยนชื่อไงให้มันดูแบบคนยังจำได้แล้วกันให้เปลี่ยนนิดเดียวเป็นมอม้าเป็นมิว
เป็นกาลกินี อ่า
แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บก็มี
อืม ก็มันก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น
ใช่ดีดีขึ้นเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วเปลี่ยนที่ไหนเนี่ย
เปลี่ยนเองเลยผมดูเอง
ไม่แล้วดูเอง
<laughs> ผมดูเว็บเองเลยพี่
นี่คือไม่ได้เข้าข่ายเชื่อนะ
ไม่ใช่
เข้าข่ายเป็นอาจารย์เอง
อาจารย์เลย